นี่เนาะทุกคนเนาะ แจ่วที่ว่าบ่าวจันปรุง เฮาจะปิดเอา มะม่วงน้อยนะ นี่เนาะทุกคนเนาะ จะมีสามต้น กำลังใหญ่ กำลังเกษตรนี่ล่ะ ก็ถือว่าดก สบายดีทุกคน มื้อนี้ก็มาอยู่กับบ่าวจันอีกเช่นเคยเนาะ มื้อนี้บ่าวจันหาตื่นตานอนทุกคนเลย เดี๋ยวบ่าวจันจะพาทุกคนไปกินส้มมะม่วงน้อย แล้วก็แจ่วปลาแดกแซ่บๆ ทุกคนเลย กินอยู่หัวไฮ่ปลายนาพู้นแหละทุกคน อ่ะ ไปเบิ่งวิธีเฮ็ดแจ่วนำกันเลยเนาะทุกคนนะ เอาทุกคน นี่ก็เป็นการมาปรุงแจ่วนะทุกคนนะ แจ๋วน้ำปลาแดก อ่ะ จะมีต่อนนำนะนี่ บ่าวจันคืออยากส้มนะทุกคนนะ เอาใส่น้ำตาลกันเลย บ่าวจันจะมักหวานๆ เลยจักหน่อยนะทุกคนนะ ใส่ผงนัว ชูรส ใส่น้อยแซ่บน้อย ใส่หลายแซ่บหลาย สอง โอเค แล้วก็ใส่มะเผ็ด เผ็ดป่น เอาแบบจี๊ดจ๊าดเลยเนาะ กินได้นำอยู่บ่ ตากล้อง
ปรุงให้กูมือ ปรุงมือ
สีสันมาละ สีสันมาละ มาทุกคนเนาะ สิ่งที่ขาดบ่ได้ก็คือข้าวไหม้หรือว่าข้าวคั่ว บ้านเฮานี่เองนะ ใส่ให้มันข้นๆ เหนียวๆ เลย คนมันก่อน ซูมเข้ามา ซูมเข้ามา อื้อหือ ข้นบ่พออีก ใส่อีกจักบ่วงก่อน โอเค พอ อย่างทุกคนเนาะ ใส่หอม หอมแดง หรือว่าหัวผักบั่ว ใส่หลายๆ เลย บ่าวจันมัก นี่เนาะทุกคนเนาะ แจ่วที่ว่าบ่าวจันปรุงก็จะประมาณนี้เนาะ ต่อไปเดี๋ยวบ่าวจันจะพาไปเอามะม่วงเนาะทุกคน เอาทุกคน ตอนนี้บ่าวจันก็มาฮอดนาแล้วเนาะทุกคนเนาะ ก็คือนาของบ่าวจันเองเลยเนาะ ที่เห็นอยู่ทางด้านหลังนะก็จะเป็นต้นมะม่วงเนาะทุกคนเนาะ เดี๋ยวเราจะไปเอามะม่วงลงมากินกันเลยเนาะทุกคนเนาะ ไปกันเลย ไปทุกคน ทางหน้าก็จะเป็นต้นมะม่วงเนาะทุกคนเนาะ อยู่ในสุมโพนอันหนึ่งเนาะทุกคนเนาะ แล้วก็สุมโพนนี่จะมีมะม่วงอยู่ 3 ชนิดเนาะทุกคนเนาะ ก็คือมะม่วงกระเสน มะม่วงกระสอ แล้วก็มะม่วงขิวเนาะ นี่เนาะ มะม่วงนะ เราจะปิดเอา มะม่วงน้อยเนาะ เถอะ ผ่าครึ่ง ผ่าครึ่งเลยแล้วทุกคนเนี่ย นี่เนาะ ฮึบ ได้หลายเติบแล้วนะ นี่เนาะทุกคนเนาะ จะมีสามต้นเนาะที่ขึ้นเฮียงกันเนาะ สามต้นสามชนิดเนาะ ทางซ้ายมือสุดนี่จะเป็นต้นมะม่วงกระเสนเนาะทุกคน อันนี้จะเป็นมะม่วงสอ มะม่วงกอสอ อันนี้จะเป็นมะม่วงขิวหรือว่ามะม่วงป่า จะมีกลิ่นขิวและฉุนเนาะทุกคนเนาะ เด้ทุกคนเห็นบ่นะ อันนั้นมันมะม่วงขิวเนาะทุกคนเนาะ ที่ว่ากำลังใหญ่ กำลังเป็นหมากน้อยๆเนาะ กินก็ยังกินบ่ได้ทุกคน ยังบ่แซ่บเนาะ ยังขม มันน้อยโพด แต่เราจะกินมะม่วงกระเสนนี่ละ ก็ถือว่าดกเติบหนึ่งเนาะทุกคน ปีนี้ อยู่นาบ่าวจันก็ได้ แต่ส่วนหลายก็บ่ทันคนเนาะ เขาเจ้าก็มากิน ปันกันกิน กายทางมาเห็นเขาเจ้าก็มาเก็บเอาเนาะทุกคนเนาะ อย่า บ่เป็นหยัง แบ่งๆกันกินเนาะ เพื่อนมนุษย์เฮา ได้มาประมาณนึงแล้ว กำลังผ่าเคิ่งผ่าเคิ่งเลยทุกคน เว้ามาแล้วก็น้ำลายแตกแล้วเด้นี่ บ่าวจันมากับน้องสาวเนาะ ให้เพิ่นมาถือกล้องให้ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศรอบๆ ทุ่งนาเนาะทุกคน ยามนี้ก็ใบไม้ ใบหญ้าก็จะร่วงหล่นลงหมดแล้วทุกคนเนาะ จะเห็นปลายไม้ร่อนเนี่ย นี่บรรยากาศกลางทุ่งไฮ่ทุ่งนา ทีแรกก็บ่าวจันว่าจะกินอยู่ในบ้านเนาะ ก็ โอ้ ถือว่าคิดว่าน่าจะบ่ได้บรรยากาศ แล้วก็เสียงรบกวนน่าจะหลาย บ่าวจันก็เลยเลือกที่ว่าจะมากินอยู่ทุ่งไฮ่ทุ่งนานี่เนาะ แล้วก็กินอยู่ใกล้ต้นมันเลย กินอยู่ใกล้ต้นมะม่วงนี่เลยนะทุกคนเนาะ นี่ ที่จริงบ่าวจันก็มาเอาเมือกินสองเทื่อสามเทื่อแล้วเนาะ แต่ว่าบ่าวจันคิดว่ามันสิใหญ่ มาก็บ่ทันคนทุกคนเลย ได้กินหมากน้อยมันคือเก่า เอ้า บ่เป็นหยัง ไปทุกคน ไปกินมะม่วงนำกันทุกคน ไป มาทุกคน กินส้มมะม่วงน้อยนำกัน โต๊ะจำเป็นนะทุกคนเนาะ เอากระต่าเฮ็ดโต๊ะ มันต่ำโพด เดี๋ยวบ่าวจันจะลองชิมเบิ่งก่อน แจ่วบ่าวจันที่เฮ็ดมานี่ นี่เนาะทุกคน โอ้ย โต๊ะก็ได้คือสิล้มแล้วเนาะ โอ้ย แจ่วปลาแดก ตอนปลาแดกทุกคน อ๋อ คักหลาย คักหลาย โอ้ เสียแต่มะม่วงยังน้อยไปหน่อยนึงเนาะทุกคนเนาะ อยากออกขมๆ <coughs> เฮ้ย หัวหอมหลายๆ เนาะ บ่าวจันมัก สุดยอด ช่วงตานอนกับบ้าน คักหลายคักหลาย บรรยากาศกลางทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะทุกคนเนาะ มาตอนปลาแดกมันอีกตอนหนึ่งแล้วนะ ปลาแดกกัดปาก มาทุกคนมาเบิ่งไกลๆ ทุกคน เดี๋ยวบ่าวจันหาต้นปลาแดกก่อน อยู่ไสวะ เอา หาย บ่าวจันใส่หลายอยู่นะคือว่า เห็นแล้ว นี่เนาะทุกคนเนาะ โอ้ ฟิน อ้าว กลับไปอีกคำ เดี๋ยวอย่างเดียว อยากขมหน่อยนึงทุกคนนะ เดี๋ยวมาจัดปอกข้าวเอามึงดูมัน แซ่บนัว แซ่บนัว กินแบบง่ายๆ อยู่แบบบ้านๆ นี่นะทุกคนนะ ตามทุ่งไร่ทุ่งนา บรรยากาศชิวๆ <coughs> ตอนปลาแดกบ่าวจันหายแล้วเนาะ คือว่าใส่หลายอยู่วะ เผ็ด แมงไม้กะตอมฮะ อ่ะ ทุกคน บ่าวจันก็จะได้จบคลิปแต่เพียงเท่านี้เนาะทุกคนนะ ก็เป็นคอนเทนต์เล็กๆน้อยๆนะ ที่ว่าบ่าวจันพาทุกคนมากินมะม่วงน้อย มาเบิ่งการกินมะม่วงน้อยอยู่นา อยู่ทุ่งไฮ่ทุ่งนาเนาะทุกคนเนาะ บรรยากาศดีดี เอ้า ทุกคน ก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม หรือว่าคอมเมนต์คลิปของบ่าวจันเนาะทุกคนเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวจันได้เฮ็ดคลิปต่อไป ให้ทุกคนได้ติดตามรับชมนำกันเนาะ อ่ะ ขอขอบใจที่ติดตามเนาะทุกคนเนาะ